สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองเฮ้ยเห็นภาพแบบนี้เนี่ย Roblox นะจะบอกไว้ก่อน มันคือ Roblox นะครับ แผนที่ Project Flight นั่นเอง เขาบอกว่าให้เราเลือก Aircraft นะครับ หรือก็คือเลือกเครื่องบินเฮ้ยมีเครื่องบินที่เลือกเยอะแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่อาร์มอยากได้อันเนี้ยอยากได้ฮอกทีหนึ่งอะอะไรเนี่ย เฮ้ยเท่ว่ะอยากขับเครื่องบินแบบเนี้ยอ๋อต้องเติม Robux ปาโทเอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอ๋อไม่ต้องเติมนี่ตัวนี้ไม่ต้องเติมครับ สามารถใช้ได้เลย มันเป็นแผนที่ที่ต้องจ่าย Robux เล่นนะครับสี่สิบหรือห้าสิบ Robux นี่แหละแอมจำไม่ได้น่าจะห้าสิบมั้ง เอาเป็นว่าพี่อาร์มลองไปขับเครื่องบินเล่นๆดูสักลำก่อน Airbus เอ สองสองศูนย์ Airbus เอ สามสองศูนย์ มันต่างกันยังไงเนี่ย โอ้ เอ สามสองศูนย์ เหมือนจะใหญ่กว่านิดนึง เอาธรรมดาธรรมดาก่อนครับ คันนี้ เอ สองสองศูนย์ แล้วกันนะ Select Livery Livery คืออะไร อ๋อ สายการบินเหรอ อ๋อ Bombardier ซี เอส สามร้อย Delta สายการบินสวิต Korea Airlines โอ้มีสายการบินไทยไหมอะไม่มีใช่ไหม ไม่มีสายการบินไทยเหรอ แบบว่าการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าอะไรเงี้ยแอร์เอเชียมีไหม ไม่มีครับ สวิตแล้วกัน เลือกสนามบิน โอ้โห สุวรรณภูมิ มีไหม <laughs> ไม่มี โอ้โห มันไม่มีสุวรรณภูมิ ตอนนี้มันดูถนนเยอะอะพี่อาร์มเอาเนี่ยอันนี้เนี่ยง่ายๆนี่แหละอะประตูไหน โอ้โห เลือก gate อีกเอา gate หนึ่ง gate หนึ่ง gate หนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้ว gate สองอะสองอยู่นี่สามสี่ห้าหกพี่อาร์มว่า gate หกน่าดีสุด โอ้โห โอเค ตอนนี้เราอยู่ gate หกแล้วเราต้องทำอะไรครับ เราต้องต้องขับยังไงเดี๋ยวก่อน อันดับแรกก็ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนใช่ไหม เอาแล้วไงเล่นไม่เป็นครับ Control E engine off on off Activate control คือ A อ๋อ ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วใช่ไหม S คือ decel decelerate นะครับ พูดกันง่ายๆก็คือลดความเร็ว อ๋อ ทางด้านซ้ายแบบนี้โอ้โอเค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 โอ้เครื่องบินไปแล้ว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 เบรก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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไปใจเย็น เราต้องถอยเครื่องบินออกออกมาสิใช่ไหม แล้วมันถอยยังไงอะเอาใหม่ได้ไหมเนี่ย เอาใหม่ได้ไหม เอาเครื่องยนต์ระเบิดครับ อะไรเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลย เล่นใหม่ได้ไหม <laughs> ขอเล่นใหม่ restart restart ได้ไหม repair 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 โอเค A คือ active activate control engine ปีกซ้ายปีกขวา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ก็ได้ทำการขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว F คือ flap spoiler คือ R B คือเบรกนะครับ โอเค โอ้พี่อาร์มเริ่มหันได้แล้ว โอ้พี่อาร์มเริ่มหันไม่ได้อีกแล้ว พี่อาร์มเริ่มหันไม่ได้อีกแล้วเบรกเบรกเบรกโอเคโอเค เอ้ยพี่อาร์มถอยหลังได้แล้วครับ ทีนี้เราก็ต้องหาทาง อ๋อ เลื่อนเมาส์แบบนี้ โอเค พี่อาร์มถอยหลังได้ละ แล้วใครจะไปรู้อะว่าเขาจะต้องทำกันแบบนี้ ทีนี้พี่อาร์มก็ต้องทำยังไงครับ พี่อาร์มจะต้องเข้าไปสู่รันเวย์ให้ได้ เออประมาณว่าแบบนี้ โอเค เราก็ค่อยๆขยับไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเร็วมาก ไม่ต้องเร็วมาก แล้วพอถึงรันเวย์เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเพิ่มความเร็วนะครับ พี่อาร์มพร้อมหรือยังในการที่จะขึ้นบิน ถามว่าพร้อมไหม ก็ต้องตอบเลยว่าไม่ โอ้โห รันเวย์มันแค่นี้เองอ่ะ แล้วพี่อาร์มจะ จะสามารถทำความเร็วได้เหรอครับ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไปเลยไปเลย ความเร็วอยู่ที่ หกสิบแปด เค ที เอส ความเร็ว เค ที เอส นี่คือ knot เหรอ เราจะกาง flap กาง flare เมื่อไหร่ อ้าว มันขึ้นไปเองนี่นะ อ๋อ โอเค เขาขึ้นของเขาไปเองครับ <laughs> ประเด็นคือเราต้องบินไปไหน Route Direction เออหัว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  ไปให้มันตรงๆหน่อยได้ไหมเล่า โอเค อ๋อ นี่ไง มันก็จะมีเขียวๆขึ้นให้นะครับ ว่าเราจะไปยังไง หันหัวสิครับ รออะไร แฟบ โอ้โห อย่างกับเครื่องบินรบ ไปโน้นไปทางโน้นไปทางโน้น แผนที่มันกว้างไกลมากเลยนะเนี่ย บินไปให้ตรงๆหน่อยสิ โอเค ไม่น่ายากนะ พี่อาร์มว่า คิดว่าไม่น่ายากนะ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะอยู่ในมุมกล้องแบบไหน set autopilot ได้ด้วยนะ เฮ้ย ความเร็วลด ความเร็วมันลง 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 จะตกพื้นแล้ว <laughs> สายการบินสุดป่วน ไม่ต้องห่วงครับผู้โดยสารทุกคน เราจะพาทุกท่านไปด้วยความปลอดภัย autopilot กันใหม่สิ altitude อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย set heading set speed set เพียงเท่านี้ก็ autopilot ได้แล้วนะครับ พี่อาร์มว่ามันน้อยไปนะ ความเร็วเนี่ย ขอสักเยอะๆเลยได้ไหมอ่ะนี่คือเครื่องบินของพี่อาร์ม เฮ้ย พี่อาร์มลืมพับ ลืมพับล้อ พับล้อยังไงอะแล้วมันพับล้อยังไงพี่อาร์มพับไม่เป็น เออช่างมันไม่ต้องพับก็ได้นะครับ ไหนๆมันก็มากันแบบนี้แล้วก็ ก็ปล่อยมันไปแบบนี้แล้วกันนะ speed พี่อาร์มขอหนักๆเลยได้ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย ขอแบบโหดๆ ดูซิมันวิ่งได้เร็ว เอ้ยไม่ใช่วิ่งได้เร็ว บินได้เร็วเท่าไหร่นะครับ สี่ร้อยกว่าเลยเหรอ ดูซิจะถึงไหม โอ้เราขับช้ากันมาตั้งนานครับ ไปไวได้ก็ไม่บอก เรากำลังจะถึงที่หมายข้างหน้าในอีกไม่นานนะครับ เพราะว่าเครื่องบินเราแรง ทีนี้เราก็ต้องลดความเร็วแล้วใช่ไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว off ให้หมดก่อน off ให้หมดก่อน ลดความเร็วแบบโหดๆ ตึงๆ โอเค กลับมาบังคับครับ สนามบินอยู่ตรงไหนอะอ๋อเจอแล้วอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเฮ้ยยังไม่ถึง โอ้โห อีกไกลเลย สนามบินทีวัดนั่นเอง นี่ไงถึงละ แล้วเราจะเบรกยังไง มีเบรกไหมเนี่ย landing ยังไงที่ความเร็วสามร้อยกว่านี่มันเร็วมากเลยนะ งั้นเราก็ขับวนสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ให้ความเร็วมันน้อยๆลงก่อน แบบนี้มันก็ไวไปไง อืม งั้นพยายามเซตความเร็วให้เหลือสักสักสองร้อยดีกว่า เนี่ยสักร้อยเจ็ดสิบโอเค จากนั้นเราก็หมุนเครื่องบินครับ เฮ้ยพี่ก็หมุน พี่ก็หมุนเยอะไป พี่หมุนเยอะไปพี่ พี่เยอะไปพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ <laughs> ตกกันเลย <laughs> อะไรกันเนี่ย ยากแฮะ ไม่ใช่เล่นง่ายๆที่คิดนะเนี่ย เครื่องบินรบมั้งแล้วกันนะครับ มันใช้เครื่องบินรบจริงไหมเนี่ย Royal Air Force ใช่แน่นอนครับ ทัพอากาศนะครับ จะไปที่ไหน ไปที่ใกล้ๆ ไม่ต้องไปไกลมาก นี่ไง โอ้โห เมนอกาเนี่ยใกล้มาก เอาละทีนี้พี่อาร์มก็ต้องเปิดเครื่อง อ่า เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดียวเหรออุ้ยเครื่องยนต์เดียวด้วยครับ ไม่ใช่สองเครื่องแบบลำที่แล้ว ทีนี้พี่อาร์มต้อง pull back ออกมาแบบนี้ โอเคพี่อาร์มเล่นเป็นแล้วล่ะคราวนี้ เปิดไฟได้ไหมอ่ะ อ่า เปิดไฟได้นะครับ pull back เสร็จปุ๊บ ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไป เบรกเบรกเบรกโอเค ตามตามสีเขียวไปครับ ตามสีเขียวไป นี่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 ตามสีเขียวไป เออ เคยขึ้นเครื่องบิน เรารู้ เรารู้ว่าต้องตามแสงสีนี้โอ้มันเร็วมากเลยนะเนี่ย ดูลักษณะแล้วจะคล่องตัวมากเลยนะครับ คล่องกว่าลำเมื่อกี้อีก ยาวๆไปครับ คราวนี้ขับตอนกลางคืนซะด้วย เราจะ take off กันแล้วนะครับ โอเค สุดยอด แต่มันมืดอะ มืดมากเลยอะ ตอนนี้เราอยู่เหนือพื้นดิน สองพันแปดร้อยหกสิบ ห้าสิบ เออ ประมาณเนี้ย สองพันแปดร้อยห้าสิบ เราสามารถที่จะ set altitude ได้ พี่อาร์มขออยู่ที่ สองพันแปดร้อย โอเค แล้วเซตไว้ ความเร็วก็ช่างมันแล้วครับ ความเร็วประมาณนี้ก็โอเคละ โอ้ย มันเท่นะเนี่ย ใช้ได้เลย โอ้ มีแสงกระพริบด้วยนะ ไฟกระพริบกระพริบนะครับ เท่ไหม เฮ้ย มีไฟหน้าด้วยนี่นะ เข้าสนามบินอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ เพราะฉะนั้น altitude ไม่ต้องเซต ทุกอย่างไม่ต้องเซต ปล่อยไว้ประมาณนี้ แล้วพี่อาร์มจะทำการ landing ให้ได้ครับคราวนี้ครับ แต่ขอลดความเร็วก่อน ลดความเร็วให้เหลือสักเท่าไหร่ดี สามร้อย สี่ร้อย อะไรอย่างงี้ คราวนี้พี่อาร์มจะไม่ยอมให้เครื่องบินพี่อาร์มร่วงไปนั้นขาด ทำไมมันมืดจังเลยครับ พี่อาร์มมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ มันมืดสิ มันคือน้ำทะเลเดี๋ยวก่อนโอ้ย เกือบเกือบเกือบ เกือบตกทะเลเมื่อกี้นี้ รันเวย์อยู่ทางนั้นครับ สีเขียวๆคือเป้าหมายของเรา ค่อยดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ค่อยดูเหมือนนักบินขึ้นมาหน่อย แล้วก็ค่อยๆกด กดระดับความสูงมันลงมา ปึ๊บ โอเค ทุกอย่างดูดีไหม มันมีความรู้สึกว่า เดี๋ยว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  เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันต้องเบรกสิ เดี๋ยวก่อน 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 ไม่ใช่แล้ว โอ้ โคตรมั่ว โคตรมั่ว เดี๋ยวก่อนชนไหมเนี่ย เอ้ย ไม่ชนด้วย แล้วมันจะหยุดยังไงเนี่ย หยุดเครื่องบินเอาต้องเบรกเนาะ โอเคครับ เอ่อ ถึงแม้ว่ามันจะแลดูแปลกประหลาดและพิกลพิการไปหน่อย แต่พี่แอมก็สามารถนำเครื่องบิน landing ลงสู่สนามบินโมเนกาได้แบบ มัน มันชื่อสนามบินอะไรนะ เมโลกา เออ เมโลกาได้แบบ เอ้ย แล้วมันจะบินขึ้นไปทำไมเรา เออ เราไม่บินขึ้นแล้ว พี่อาร์มจะต้องเอาเครื่องบินไปจอดอย่างสวัสดิภาพให้ได้ เกียร์อยู่ตรงนี้ครับ เบรกครับ เบรก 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 ชนไหมเนี่ย ก็ชนอยู่ <laughs> ชนนิดนึง Very hard landing เบรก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 แล้วก็เครื่องยนต์ปิดซะ ถือว่ามาจอดได้แบบโดยสวัสดิภาพใช่ไหม สวัสดิภาพไหมไม่รู้แหละ อ่า exit aircraft zone นะครับง่าโอเค พี่อาร์มก็สามารถออกมาข้างนอกเครื่องบินได้แล้วประมาณนี้ แล้วผมและนี่คือเกม Roblox นะครับ แผนที่ Project Flight นั่นเองสำหรับนี้พี่อาร์ม catzgamer และเกม Roblox ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ